วันนี้ตื่นเต้นมากคือหนูอออะเรับรู้มาว่าชาร์ตเนี่ยเขาเพิ่งเปิดตัวผลิตภัณฑ์ไปแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นเกียรติมากที่เขาเชิญเรามาวันนี้ เล้วรู้สึกว่าเครื่องเขาว่าเราเคยไปลองใช้แล็ปที่ราโมบายแล้วมันใช้ง่ายจริงๆแล้วก็สะดวกสบายกับคนยุคนี้มากแล้วก็ที่สําคัญคือไม่ว่าเราจะมีแฟงหรือว่าจะสนนะแต่ทั้งเราจะแบบว่ามีความรลับมากๆหรือมีความสุบมากๆอะไรอย่างงี้เราก็สามารถที่จะทําามระสา์ได้อย่างง่ายดายโดยชาร์จไงติกองค่ะยังไงคะมาเขือรู้สึกดีมากเลยค่ะเพราะว่าตั้งใจไว้ว่าปีนี้อยากเป็นแม่บ้านแม่เรือนเนะคะข ก wow. wow. <zek> ็คือต้องนิดนึงว้าวคิดฝันไว้ก่อนลดลดก็คือเริ่มด้วยการที่เราต้องเป็นแม่บ้านแม่เรือนก่อนนะคะแล้วเป็นคนที่เป็นคนไม่ค่อยทําความสะอาดบ้านเพราะใช้ผู้ชายทำนะคะเพราะมีแฟนนะคะปวดค่ะจ่ปวดนะคะแต่ว่าวันนี้มาลองช้าจริงๆลองมาก่อนแล้วแบบอินเทนร์ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันใกล้แล้วเราใกล้จะจะมีผัวจริงๆแล้วเป็นฟิวนี้ค่ะค่ะสำหพิจิตรีเองก็ต้องบอกว่าเป็นเกิมาที่ชาร์ก เฉพาะเครื่องดูดฝุ่นตัวใหม่ t h i n s IQ Plus นะครับที่เชิญพี่มาร่วมงานนะครับต้องบอกว่าเป็นคนที่ขี้เกียจอยู่แล้วพื้นฐานเป็นคนขี้เกียจทำความสะอาดบ้านเมื่อก,กี้เธอบอกว่าเธอเป็นคนชอบฉันชอบท,ทุกอย่างยกเว้นทำความสะอาดบ้านแต่วันนี้ตัวเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยมันเป็นวัตกรรมที่ใหม่มากฉลาดและทรงพลังที่ทําให้รู้สึกว่าทุกอย่างง่ายหมดเลยโดยเฉพาะตอนแข่งขันเนี่ยใช่ไหมคะว่าจะเป็นฝุ่นหรือว่าเศษผมอะไรอย่างเงี้ยทำให้ง่ายมากที่สุดสำหรับยุค PM 2องคือ อุ่นให้ครกระจาย<ช>และจัดการตัวเองได้นี่สิ่งที่ชอบที่สุดก่ะใช่เลตัวตัวเราแล้วเรื่องการบ้านเนี่ยชอบทําอะไรกันมากไหยขนาดนูกชอบทำทุกอย่างเลยนะเพราะว่านั่งไม่ว่าจะเป็นการล้างจานถูบ้านกวาดบ้านปูเตียงอะไรอย่างนี้ทำได้ดีมากเพราะว่า มันมีช่วงหนึ่งที่เราอ่ะเ,ออเคยไปฝึกงานที่ต่างประเทศคือ work and travel อะครับแล้วมันเหมือนแบบมันได้ใช้เซนต์ตรงนี้นเป็นว่วเราก็เหมือนกลายเป็นว่าเป็นคนมีระเบียบไปในตัว mm hmm. แต่ว่าณตอนนี้เวลาเราทางานเยอะๆแล้วเราไม่มีเวลาทํางานบ้านอะไรเงี้ยเราสึกว่าสิ่งนี้ตอบโจทย์มากๆใช่ใชาตัวพีจ่จุลีตรงข้าของนนคือพี่จิลีไม่ชอบล้างจานแล้วก็ไม่ชอบทําความสะอาดบ้านแต่จะไปทาอย่างอื่นไปทํากับข้าวไปเตรียมของอะไรอย่างนั้นไปอะไรเงี้ยดังนั้นเนี่ยถ้ามีตัวนี้เข้ามาอยู่คนเดียวไม่ทําก็ไม่ได้แต่ทําแล้วทําแล้วก็เครื่องฉลลานี้้แวก็ มีเป็นิภาพขนาดนีมน้มันทำให้พี่ดิตอบโจทยมากนะครับเผื่อไม่คนชอบล้างจาน<ช>แต่ว่าไม่คนไม่คนไม่ค่อยชอบกวาดบ้านเ,เพราะว่าฝุ่นมันคุ้งคุ้ง<ช>อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันต้องมีหลายอย่างพอแบบได้ลองชาร์จพรีเซนต์ไอคิวชาร์จอะเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันง่ายขึ้นแล้วเรารู้สึกฉันอยากทํางานบ้านและการทํางานบ้านอะเือ เคยไปเรียนจิตวิทยาอะไรอย่างเงี้ยมาเขาบอกว่าถ้าทํางานบ้านบ้านสะอาดจิตใจข้างในเราจก็จะสะอาดเช่นกันอันนี้เชื่อนะเชื่อนะเวลาทำความสะอาดบ้านใหม่ๆอ่ะใจมันแบบว่าดูว่างเปล่าดูสายบ้านน่านั่งนะมีปิว่าแต่สุดทาที่สุดนอกจากใจสะอาดแล้วเนี่ยผู้ชายจะมองว่าอุ้ยผู้หญิงคนนี้ดูแบบ พี่กับเราคือเคยมีแฟนพี่เคยมีแฟนมาบ้างเผื่อก็มีแฟนแต่คนไม่มีแฟนไม่เข้าใจเมืองใจเราไมเคยมีค่ะเคยมีแต่ว่าตอนนี้ไม่มีนานหรือยังนานหรือยังก็ทดสรบหนึ่งเราเป็นฟิวชั่นใช้ชีวิตคนเดียวคมมีีวาสุขดเราชอบหรือจำเป็นต้องใช้แล้วมีเครื่องมือนี้เราก็ไม่ต้องมีแฟนก็ได้อย่างนั้นหรือเปล่าถูกพี่เบิร์ดถูกเลยไม่มีแฟนไม่ได้ค่ะทุกคนต้องการทำงานแต่เราเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมไว้ก่อนได้เพราะเราสามารถที่จะดูแลตัวเองไปก่อนเพื่อที่ว่าเราจะได้ดูแลเขาได้ในอนาคตอะไรก็จริงก็มือของเขาก็ถนัดมืออะไรถนัดมือมากปรับได้เลยใต้ซอกใายซอกชอบแบบนี้มัลติเฟกซ์มัลติเฟกซ์ลดจริงพื้นอะใช่ลดมากอ่ะตากกันอีกทีนึงครับผมเชิญชวน ก็ชวญชวนทุกคนนะคะนี่เขาเปิดตัวแล้วที่ power by u นะคะชาร์จ Twinsen อค IQ Plus นะคะเป็นมากกว่าพุ่ถูกต้องครับเป็นอะไรที่เก๋มากเป็นอะไรที่เหมาะกับคนยุคนี้สมัยนี้<ห>มากๆเลยะคะ่ะแล้วจะบอกเลยว่าไม่ต้องเสียใจแน่นอนนะคะคุณจะไม่เหนื่อยต่อไปถูกต้องค่ะทั้งหมดน่นะสดครับและช่องทางการจำหน่ายก็มีหลายที่นะมีทั้งอะเนี่ยเหรอมไม่ใช่สิแต่ถือตัวเพราะหนักไงเ <laughs> อมีทั้งอ่ะ เซ็นทรัลออนไลน์ใช่ไหมแล้วก <hi>, mm. ็พาเวอร์บายใช่ค่ะหลายที่กันคนซื้อมากหนึ่งหรืซื้อมาลองได้นะมาลองได้ที่พาเวอร์บายเซ็นทรัล Welcome to Star Society